สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง IHAVE เรือใบกันอีกเช่นเคย ส่อราแมนซิตี้สเตอร์ลิงขายบ้านให้แข้งลิเวอร์พูลจ่อซบทีมร่วมพรีเมียร์ลีกราฮิมสเตอร์ลิงส่อย้ายหนีแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังเตรียมขายบ้านให้นักเตะลิเวอร์พูลก่อนโยกไปอยู่กับทีมคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกวันที่ 3 กรกฎาคม 2565 เดมี่มิลเลอร์สื่อเมืองผู้ดีเปิดเผยว่าราฮิมสเตอร์ลิงกองหน้าทีมชาติอังกฤษใกล้ย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปอยู่กับเชลซีทีมคู่แข่งร่วมลีกตามข่าวที่ออกมาในระยะหลังแล้ว หลังจากได้เตรียมขายบ้านในราคา 4.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 195 ล้านบาทในย่านเซลเซีย เพื่อย้ายที่พักอาศัยก่อนย้ายทีมบ้านหลังปัจจุบันของราฮิมสเตอร์ลิงอยู่ในพื้นที่รอยต่อระหว่างเมืองแมนเชสเตอร์กับเมืองลิเวอร์พูลหลังจากเคยค้าแข่งกับหงส์แดงจนถึงปี 2015 แต่หากเขาต้องย้ายไปร่วมงานกับเชลซี ก็จะเป็นต้องย้ายออกจากบ้านหลังเดิม และหาที่พักแห่งใหม่ในกรุงลอนดอนแทน แหล่งข่าวระบุว่าราฮิมสเตอร์ลิงกำลังเจรจาขายบ้านให้กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษสโมสรลิเวอร์พูลซึ่งมีแผนย้ายบ้านจากเดิมที่อยู่ทางตอนใต้ของเมืองแมนเชสเตอร์ บนถนนเส้นเดียวกับบ้านของอลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูเพื่อนร่วมทีม และพอล ป็อกบาอดีตกองกลางทีมแมนยูที่เพิ่งหมดสัญญารอบ 2 เตรียมย้ายกลับไปยูเวนตุสสถานการณ์เช่นนี้ทำให้ราฮิมสเตอร์ลิงมีโอกาสสูงที่จะย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปอยู่กับเชลซีหลังจากไม่ได้รับการการันตีตำแหน่งตัวจริงในทีมเรือใบสีฟ้าเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยคาดว่าอาจปิดดีลได้ภายในสัปดาห์นี้ด้วยค่าตัว 45 ล้านปอนด์ราว 1,957 ล้านบาทพร้อมสัญญา 4 ปี เอาละครับ ต้องรอติดตามชมกันต่อไปชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ช่อง IHAVE เรือใบของเราด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ